รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบและวันนี้ยังคงพาคุณผู้ชมนะคะลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะกระบวนการเรียนรู้ในปัจจุบันนะคะศักยภาพของการพัฒนานะคะตอบโจทย์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามบริบทและก็การเปลี่ยนแปลงของสังคมนั่นเองค่ะทำให้การจัดกระบวนการเรียนรู้ณปัจจุบันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงตามความวิวัฒน์นั่นเองและวันนี้ค่ะเราก็เลยพาคุณผู้ชมนะคะมาดูต้นแบบและรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ที่สามารถให้น้องๆค่ะได้นำทักษะรู้เร็วรู้จริงสิ่งสำคัญพัฒนาศักยภาพได้ตรงด้านตามความต้องการของน้องๆค่ะวันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมค่ะมาดูรูปแบบของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ค่ะที่นี่ค่ะเราอยู่ที่โรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานนะคะเพราะว่าที่นี่สามารถเป็นต้นแบบนำทฤษฎีค่ะซึ่งเป็นนวัตกรรมทฤษฎีที่ว่านั่นก็คือทฤษฎีพหุปัญญานั่นเองค่ะกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดทั้งมวลที่โรงเรียนแห่งนี้ได้จัดให้กับน้องๆและให้น้องๆได้รู้ตัวตนของตนเองสุดท้ายแล้วสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตและก้าวทันโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมคะไปดูภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะได้เห็นภาพตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ กับกระบวนการเรียนรู้ที่นี่ค่ะ โดยการนำทฤษฎีพหุปัญญามาจัดกระบวนการเรียนรู้ให้น้องๆ และทำให้น้องๆ ได้รู้ตัวตนของตนเองค่ะว่าความสามารถด้านไหนที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตค่ะ และด้วยศักยภาพของการบริหารทั้งโรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสาน และการดูแลภายใต้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษายะลาค่ะ เขามีการสร้างให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนนำร่องของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active learning นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภายใต้ทฤษฎีของการจัดการเรียนรู้เรื่องของพหุปัญญาที่นี่เขาทำกันอย่างไร และตัวน้องๆค่ะมีความภาคภูมิใจและความรู้สึกในการที่ได้รู้ตัวตนของการจัดการเรียนรู้ในอนาคตของเขา คุณผู้ชมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมภาพบรรยากาศเต็มๆของรายการกันเลยค่ะ
Play and Learn.
ครับการศึกษาเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญทีเดียวนะครับในการที่จะพัฒนาคุณภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการศึกษา เพราะการศึกษาทำให้คนมีความรู้ทำให้คนมีทักษะทำให้คนมีความสามารถที่จะไปใช้ในการดำรงชีวิต และก็ไปสู่อนาคตในการมีอาชีพหรือมีงานทำตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ชมคะหนึ่งในกลไกสำคัญในการพัฒนาคนเพื่อนำไปสู่การพัฒนาสังคมและประเทศชาติ นั่นก็คือการศึกษาค่ะ ที่จะช่วยหล่อหลอมขัดเกลาเติมเต็มการเรียนรู้ในทุกมิติ ซึ่งกฎหมายของประเทศไทยบังคับให้ประชาชนคนไทยค่ะ ทุกคนจะต้องมีการจบการศึกษาภาคบังคับ และได้เรียนรู้จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ ซึ่งปัจจุบันการศึกษาไทยก็มีการจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย ทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามความถนัดของผู้เรียนค่ะ ผนวกกับการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ที่มีความยืดหยุ่น สร้างสรรค์ ท้าทาย และซับซ้อน เป็นการศึกษาที่จะทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยสิ่งที่มีความท้าทาย สร้างสรรค์ จินตนาการ รวมทั้งโอกาสและสิ่งที่สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งโรงเรียนในศตวรรษที่ 21 นะคะ เป็นหลักสูตรที่เน้นให้นักเรียนได้สัมผัสกับความเป็นจริง หรือเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่สามารถนำไปใช้ได้ และไม่จำกัดอยู่เพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่นักเรียนสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆและครูนักเรียนสามารถที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาเข้าสู่ขุมคลังแห่งความรู้ทั่วโลก ครูเองจะเปลี่ยนบทบาทนะคะ จากการที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ ไปเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำส่วนนักเรียนเองนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงบทบาทจากการเป็นผู้คอยรับความรู้เพียงอย่างเดียวไปเป็นผู้ที่ต้องศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลและปฏิบัติด้วยตนเองซึ่งก็เป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืนและเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีวินัยรักการเรียนรู้ตลอดเวลาจนเป็นวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
นโยบายการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active learning เนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ผู้เรียนนี้สามารถที่จะพัฒนาไปสู่การเป็น เยาวชนนะครับที่เป็นการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพได้ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราก็มีโรงเรียนที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ที่โรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานเพื่อตามมาดูนะครับในเรื่องของผลสำเร็จที่เกิดจากการนำนโยบายสู่การปฏิบัตินะครับของทางเรียนนะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนนี่มีความพร้อมและก็มีบุคลากรที่มีศักยภาพสูงในการที่จะจัดการเรียนรู้ตลอดจนทราบว่าโรงเรียนเนี่ยนะครับมีการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของ ตัวเด็กซึ่งผ่านการคัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่มต่างๆที่ชัดเจนและก็คณะครูก็มีศักยภาพสูงในการที่จะส่งเสริมเด็กตามความถนัดความสนใจหรือตามความต้องการ นะครับผนวกกับเขาได้มีการศึกษาในเรื่องของทฤษฎีนะครับ พหุปัญญาเอามาใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรและก็นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนได้เป็นอย่างดียิ่ง
ในศตวรรษที่ 21 นะครับ ผู้เรียน มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะ 3R นะครับกับ 8C ซึ่งเป็นทักษะที่เด็กจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ ในการที่จะ ทำงานหรือว่าประกอบอาชีพในอนาคตข้างหน้า หรือ ตอนนี้เนี่ยเราถือว่ามันเป็นยุคของการแข่งขัน ซึ่งมันไม่ใช่แข่ง แต่เฉพาะ กับตัวเราเอง เด็กจะต้องมี ทักษะในการที่จะต้องไปแข่งกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนรู้นะครับที่เป็นในลักษณะแบบเดิมเป็นแบบ passive learning ก็จะเป็นในลักษณะที่ครูบรรยายเด็กนั่งฟังแล้วจดเลคเชอร์พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรู้ที่ยั่งยืนหรือถาวร และก็ไม่สามารถที่จะสร้างทักษะกระบวนการต่างๆนะครับเป็นในเรื่องของ การทำงานให้กับเด็กได้
วันนี้รายการตะวันยิ้มค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูบรรยากาศอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีคุณภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่สามารถเป็นแบบอย่างมีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายตรงตามความต้องการของนักเรียนเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะโรงเรียนเบตงวีระราชประสานอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาของรัฐแห่งแรกในอำเภอเบตงซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2500 ค่ะโรงเรียนเบตงวีระราชประสานได้มีการวิเคราะห์องค์กรกำหนดวิสัยทัศน์กลยุทธ์และการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของชาติเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ตลอดจนการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาให้ทันสมัยรองรับกับความต้องการของผู้เรียนชุมชนและสังคมให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพเพื่อให้ผู้เรียนค่ะมีความรู้ความสามารถในการแข่งขันกับผู้อื่นได้และรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาตลอดจนการสร้างองค์ความรู้ตามความถนัดและความสนใจ
เป็นการส่งเสริมนักเรียนหลาย ๆ ด้านเลยครับ โรงเรียนเราไม่ได้ส่งเสริมแค่ด้านวิชาการอย่างเดียวครับ มีทั้งกีฬา ศิลปะ และดนตรี และต่าง ๆ อีกมากมายครับ
สำหรับโปรแกรมที่โรงเรียนจัดให้นะคะ ของหนูหนูคิดว่าเป็นการส่งเสริมด้านทักษะความคิดมากกว่าค่ะ ซึ่งการส่งเสริมด้านทักษะความคิดนะคะ มีประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าการคิดจะทำให้เราได้ประมวลผล แล้วก็ทำให้เราทราบอย่างแท้จริงว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำคืออะไร และอนาคตเราต้องการที่จะทำอะไรค่ะ
ที่โรงเรียน จัดโปรแกรมให้กับผมและเพื่อนๆ ในหลายด้านทำให้ผมและเพื่อนๆนั้นสามารถค้นหาตัวเองในสิ่งที่ชอบ และได้พัฒนาศักยภาพในด้านแต่ละด้านในด้านนั้นๆได้เร็วขึ้นครับ
พหุปัญญาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเป็นหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ฉบับปรับปรุง 60 นี่แหละนะครับซึ่งมันเป็นในแต่ละรายวิชาอยู่แล้วนะครับใน 8 รายวิชา ซึ่งถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยในแต่ละรายวิชาเนี่ยก็จะมีนักเรียนของเราที่เขามีความถนัดแล้วก็ความสามารถ บางคนอาจจะเก่งทุกรายวิชาเลยนะครับก็จะเป็นนักเรียนที่เป็นนักเรียนเกรด 4.00 หรือบางคนอาจจะเก่งบางรายวิชา เช่นเขาอาจจะเก่งในเรื่องของกีฬานะครับมีทักษะด้านการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยบางคนเก่งในการวาดรูปนะครับเขาก็จะมีเรื่องของมิติสัมพันธ์ บางคนเก่งด้านภาษานะครับซึ่งเราได้ จัดนะครับเป็นแผนหรือเป็นโปรแกรมให้กับเขานะครับได้เรียนหรือเป็นรายวิชาที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างหลากหลายให้กับเขาได้ไปสร้าง ทักษะเหล่านั้นนะครับที่เขาถนัดนะครับหรือว่าที่เขาสนใจเพื่อให้เขาได้ค้นพบตัวเองว่าตัวเองถนัดและสนใจอย่างไร
โดยหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานค่ะก็มีหลักสูตรที่มีความหลากหลายตรงตามความต้องการของน้องๆโครงการห้องเรียนพิเศษสำหรับน้องๆชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะก็มีหลักสูตรที่ส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีหลักสูตรนี้เรียกว่าหลักสูตร SMTP หลักสูตรแนวการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คู่ขนานหลักสูตรโครงการห้องเรียนพิเศษ SMG หลักสูตรแนวการเรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และเทคโนโลยีเราเรียกหลักสูตรนี้ว่าหลักสูตร EMT หลักสูตรแนวการเรียนค้นหาตนเองตามความถนัดและความสนใจหลักสูตรนี้คือหลักสูตร ES และหลักสูตรแนวการเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาและสุขภาพหลักสูตรนี้เราเรียกหลักสูตรว่าหลักสูตร SP
สำหรับคุณครูแล้วนะคะ คุณครูใช้กระบวนการ การเรียนการสอนที่ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจนะคะ อย่างเช่น จัดการเรียนรู้แบบโครงงาน ให้นักเรียนมีกระบวนการที่คิดค้นเอง แล้วสามารถส่งผลให้เด็กที่ค้นพบตัวเอง และสามารถนำไปต่อยอดนะคะ ต่อยอดแล้วก็เข้าสู่ระดับมหาลัยทำให้เขามีความสามารถและเพิ่มความมั่นใจในการเรียนรู้ให้เขามีอาชีพและมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งค่ะ
ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะมีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ ว่านักเรียนมีความสามารถทางด้านการใช้ภาษามากน้อยเพียงใดนะคะ นักเรียนจะมี background knowledge เป็นอย่างไรบ้าง เสร็จแล้วก็จะมีการปรับแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยการนำทฤษฎีพหุปัญญามาใช้ค่ะในห้องเรียนค่ะ อย่างเช่นนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษฟังพูดค่ะ เราอยากทราบว่านักเรียนอยากจะทดสอบการฟังพูดของตัวเองอย่างไร โดยที่คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้ว่านักเรียนมีความถนัดด้านไหน และนักเรียนในห้องนี้ส่วนใหญ่แล้วถนัดด้านการใช้เทคโนโลยีค่ะ นักเรียนก็เลยใช้ TikTok ในการฝึกการฟังและพูดจากเจ้าของภาษา
ถ้าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็จะพยายามจัดการเรียนรู้แบบกลุ่ม เพราะว่าการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่ม แล้วก็การทำงานเป็นทีมของนักเรียนนะคะก็จะทำให้เขาได้มีทักษะการสื่อสารมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ แล้วก็การสร้างผลงานต่างๆนะคะตรรกะการคิดอย่างมีวิจารณญาณของเขาก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับผมเองนะครับ ได้สอนในรายวิชาวิชาเคมีนะครับ ซึ่งในรายวิชาเคมีเองก็เป็นรายวิชาที่มุ่งเน้นนะครับ กระบวนการคิดการวิเคราะห์นะครับ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นะครับ ซึ่งรูปแบบของการจัดการเรียนรู้นะครับ ที่โรงเรียนของเราเนี่ยได้ส่งเสริมก็คือการจัดการเรียนรู้แบบพหุปัญญานะครับ ที่เน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดนะครับ
สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนโครงการห้องเรียนพิเศษสำหรับน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นั่นก็คือหลักสูตรโครงการห้องเรียนพิเศษ ผู้เรียนที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม เรียกหลักสูตรนี้ว่า EMTE หลักสูตรแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หลักสูตรนี้เรียกว่า SMG หลักสูตรแผนการเรียนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หลักสูตรนี้เรียกว่า EMT ค่ะ และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษส่งเสริมความเป็นเลิศด้านศิลปศาสตร์ ภาษาศาสตร์ แกนภาษาอังกฤษ แกนภาษาจีน หลักสูตรนี้นะคะแบ่งเป็น 2 หลักสูตรนั่นก็คือหลักสูตร EL และหลักสูตร CL ค่ะ หลักสูตรโครงการห้องเรียนพิเศษทางสังคม นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ หลักสูตรนี้เราเรียกว่าหลักสูตร LPS หลักสูตรการเรียนแผนอาชีพแห่งอนาคต เรียกหลักสูตรนี้ว่าหลักสูตร CP ค่ะ และทางโรงเรียนนะคะยังมีหลักสูตรแผนการเรียนความเป็นเลิศด้านกีฬาและสุขภาพ เรียกหลักสูตรนี้ว่าหลักสูตร SP ค่ะ และอีกหนึ่งหลักสูตรที่มีความสำคัญสำหรับโรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานนะคะ นั่นก็คือห้องเรียนอัจฉริยภาพวีระราชสมองเพชร ตามแนวทางสอวน และทฤษฎีพหุปัญญา เรียกหลักสูตรนี้ว่าหลักสูตรสมองเพชรค่ะ
Science Math Technology Environment เป็นโครงการที่สนับสนุนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม ผมเป็นตัวแทนเด็กโอลิมปิก ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สาขาวิชาดาราศาสตร์ โรงเรียนของเราได้ส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ ทั้งคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา คอมพิวเตอร์ และ ดาราศาสตร์
大家好，我叫张瑞荣，我在乌东维拉勒巴山学校的学生。今年我学的是高中三。ที่ผมเลือกเรียนภาษาจีนเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ชอบเรียนภาษาจีนอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ซึ่งมีความสามารถในการพูดภาษาจีนครับ แล้วก็ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยครับได้จัดกิจกรรมหลากหลายมากเลยครับ ที่ให้สำหรับเด็กในโรงเรียนได้เข้าร่วมมากมายเลยนะครับ ปัจจุบันผมได้รับเป็นตัวแทนในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับประเทศครั้งที่ 70 ที่จังหวัดสตูลนะครับ ในรายการแข่งขันเล่าเรื่องจากภาพครับ ทักษะภาษาของผมที่ผมได้นะครับ ผมจะไปต่อยอดในอนาคตครับ ไม่ว่าจะเป็นการด้านการสอนเด็กๆนะครับที่จะศึกษาในการเรียนรู้ภาษาจีนนะครับ แล้วก็เอาไปทำงานในด้านต่างๆได้ครับ
ห้องเรียนพิเศษสมองเพชรเป็นสายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เน้นในเรื่องภาพรวมของทุกวิชาค่ะ แต่ว่าแกนหลักก็คือจะเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แล้วก็เหตุผลที่เลือกเลยก็คือห้องเรียนนี้คือจะเน้นหลาย ๆ ด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือวิชาการ และก็การเรียนการสอนรูปแบบที่ มีการศึกษานอกพื้นที่ค่ะ
เป็นห้องสมองเพชรค่ะ ซึ่งที่หนูเข้าเรียนห้องสมองเพชรหลักๆ ก็คือ เป็นคนชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าสมองเพชรก็จะผลักดันเรื่องสายวิทย์อย่างโดดเด่น แล้วก็หนูมีความสามารถในด้านภาษาอังกฤษ แล้วก็เรื่องของศิลปะการแสดงค่ะ หนูเลยเลือกที่จะเข้าห้องนี้ เพราะว่าทางโรงเรียนมีการส่งเสริมที่หลากหลาย
การเรียนโปรแกรม SMTE ของเรานะครับ ได้ทำให้เรารู้สึกว่าได้คิดอย่างเป็นระดับขั้นตอน ได้ให้เราคิดอย่างมีเหตุและมีผล ได้ให้ความรู้ของเราในด้านต่างๆ และนำมาปรับใช้ในความเป็นสภานักเรียนของเราด้วยครับ ในส่วนที่ผมถนัดครับ ผมถนัดในความกล้าแสดงออกครับ ซึ่งในการที่ผมเรียนโครงการ SMTE อะครับ ต้องนำเสนอโครงการวิจัยต่างๆ มากมาย โดยผมได้นำความกล้าแสดงในส่วนนี้นะครับ ไปใช้กับทางสภานักเรียนครับ โดยการกล้าที่จะแสดงออกในด้านของความเป็นผู้นำในการพูดเพื่อชุมชน พูดเพื่อสังคม แล้วก็พูดเพื่อสิทธิของนักเรียนครับ
คนเราก็มีความถนัดที่ต่างกันนะครับ อย่างเช่นผมไม่ถนัดในด้านวิทยาศาสตร์ แต่ผม ชอบที่จะเล่นกีฬาผมเลยเลือกที่จะเรียนสาย ศิลปศาสตร์กีฬาครับ
เหตุผลที่ผมเรียน โปรแกรมนี้เพราะว่าผมมองว่าโปรแกรมนี้สามารถพัฒนาผม ไป ได้ในอนาคตทั้งในมหาวิทยาลัย ใน ระดับสโมสรและในระดับทีมชาติครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในกีฬาฟุตซอลครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นตำแหน่งที่ได้รับความกดดันเป็นอย่างมากในตำแหน่งอื่นเพราะว่า ถึง บอลจะหลุดมาจากกองหน้าก็ยังมีกองหลัง ถึงบอลหลุดจากกองหลังยังมีกองหน้า ประตู ส่วนประตูนั้นถ้าหลุดจากประตูก็จะเสียประตูเลยในที่สุดครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้รับความกดดันเป็นอย่างมากครับ
จากการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายเป็นทางเลือกให้กับนักเรียนของโรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานอำเภอเบตงจังหวัดยะลา โรงเรียนแห่งนี้นะคะมีการพัฒนาทางด้านการบริหารพัฒนาครูและพัฒนาผู้เรียน
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบนี้ของเรา ยังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหา
ทำให้โรงเรียนได้เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
ยังมีอีกนับหมื่นพัน แขนงศาสตร์วิชา
หรือ Active learning นั่นเองค่ะ
รอแค่เราไขว่คว้าเข้ามาใส่ตั
โดยการนำทฤษฎีพหุปัญญามาใช้ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถมีความรู้ความถนัดและความต้องการของตนเองเพื่อนำไปต่อยอดด้านการศึกษาในอนาคตนั่นเองค่ะ
ว จงเรียนรู้แยบยัน มันถึงพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
สำหรับหนูหนูคิดว่าการที่เราค้นพบตัวเองเร็วเนี่ยจะทำให้เราได้ศึกษาว่าอนาคตเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เป็นขั้นตอนค่ะสำหรับการเรียนรู้แบบเป็นขั้นตอนนะคะ หรือเป็น step ก็คือเป็นการเรียนรู้ที่เราได้วางแบบแผนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าเราจะทำอะไรเป็นลำดับแรกและลำดับสุดท้าย ส่วนการเรียนแบบก้าวกระโดดค่ะ การเรียนแบบก้าวกระโดดเป็นการทำให้เรารู้สึกตื่นตัวและทำให้เรามีความที่แบบว่าทะเยอทะยานมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ สิ่งที่หนูอยากฝากบอกน้องๆนะคะ คือ ไม่ว่าเราจะเรียนสาขาอะไรวิชาอะไร พี่คิดว่าทุกอย่างมีความเหนื่อยแล้วก็มีความยากลำบากหมดค่ะ แต่ว่าอยากบอกให้น้องๆ รู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็หาวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีค่ะ แล้วก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทั้งทางโรงเรียนที่จัดโปรแกรมดีๆหรือว่าค่ายวิชาการดีๆให้กับนักเรียนโรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานค่ะหนูเชื่อมั่นว่าถ้านักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทั้งทางวิชาการหรือว่าทางกิจกรรมด้านศิลปะจะสามารถทำให้ทุกคนสามารถค้นพบตัวเองได้ค่ะ
ในเรื่องกระบวนการเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับที่จะทำให้พัฒนาเด็กไปทีละ step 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 นะครับจนกระทั่งว่าไปสู่ความสมบูรณ์ในการเรียนรู้ตามหลักสูตรนะครับตอนนี้โรงเรียนก็ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรนะครับซึ่งเป็นการวิเคราะห์ให้สอดคล้องกับบริบทและก็วิเคราะห์ผู้เรียนโรงเรียนก็ทราบว่ามีการบูรณาการในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรที่ตอบโจทย์ความต้องการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความต้องการของตัวเด็กและก็ศักยภาพของตัวเด็กใครสนใจด้านไหนก็ให้ไปเรียนในหลักสูตรไปเรียนในวิชาที่ตนเองสนใจคุณครูก็มีการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อนะครับโดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่าน ชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือที่เราเรียกว่ามีการทำ PLC กันในโรงเรียนเพื่อที่จะเอาปัญหาหรือประเด็นต่างๆเนี่ยมาถกมาหาวิธีการกันและก็ตลอดจนการวางแผนในการที่จะพัฒนากระบวนการนะครับที่จะส่งเสริมผู้เรียนนะครับเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ
ช่วง รู้ไว้ใช่ว่า ศัพท์ภาษาใต้วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า นากา
ดาวเลยที่นากาตีไรเร็ว
ตอนนี้หรอ9:30อะทำไมอะ
มีส่งงาน
ของใครอะ
ของมาม่า
แล้วทำเสร็จยัง
ไม้ที่
ตายแล้วรู้ว่าโดนแน่นอน
เออ มึงดูนั้น
ดูนะ
นากา นากาในภาษาใต้แปลว่านาฬิกา เช่น แลให้ทีที่นาฬิกาตีไรแล้ว แปลว่า ดูให้หน่อยซิ นาฬิกากี่โมงแล้ว
คุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศของการจัดกระบวนการเรียนรู้ค่ะซึ่งที่นี่ค่ะสามารถเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นโรงเรียนนำร่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้หรือว่าการจัดกิจกรรมในรูปแบบเชิงรุก Active Learning นั่นเองค่ะ โรงเรียนเบตงวีระราษฎร์ประสานค่ะเราสามารถเห็นศักยภาพของการพัฒนาการศึกษาค่ะที่สามารถตอบโจทย์ดึงศักยภาพของผู้เรียนที่มีความสามารถและความโดดเด่นเฉพาะด้านพัฒนาเขาให้เขาต่อยอดและรู้จักว่าตัวตนของตนเองจะเดินไปในทิศทางไหนสิ่งสำคัญน้องๆสามารถเอากระบวนการเรียนรู้ที่เรียนที่นี่ไปต่อยอดสู่อนาคตนั่นเองค่ะครั้งหน้าค่ะกระบวนการเรียนรู้ต่างๆที่นี่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูกระบวนการเรียนรู้อะไรสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะเพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเราวันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ